หยวกกล้วยครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ สีสันน่าทานไหมครับ ก็ลองไปทำทานกันนะครับ วัตถุดิบอีกอย่างที่สำคัญก็คือถั่วเหลืองซีกนะครับ ซึ่งจะมีส่วนทำให้น้ำแกงข้นหอมน่าทานครับนะ ติดแก๊สนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็คั่วไฟอ่อนๆไปก่อนครับ สำหรับถั่วเหลืองนะครับ ครับถั่วเหลืองซีกก็คั่วให้เหลืองประมาณนี้นะครับ ครับได้ถั่วเหลืองแล้วนะฮะก็ใส่น้ำแช่ถั่วเหลืองก่อนนะครับ เพื่อให้นิ่มจะได้นำไปตำต่อไปนะครับ ไปก็เป็นขั้นตอนการเตรียมหยวกกล้วยนะครับ ก็ลอกเอาหน่อ เอาส่วนอ่อนๆนะครับหยวกกล้วยนะครับ ได้มาแล้วก็ เอาน้ำใส่นะฮะทีนี้เพื่อไม่ให้หยวกดำก็อาจจะเป็น มะนาว หรือไม่มะกรูดหรือน้ำส้มสายชูนะฮะ ใส่เข้าไปในน้ำเนาะบีบเข้าไปในน้ำ เพื่อไม่ให้ หยวกกล้วยเวลาเราหั่นมาแล้วดำนะครับ นี่วิบใช้มะนาว แล้วก็หั่นหยวกกล้วยให้ได้ประมาณสัก1 เซนนะครับ ครับหลังจากหั่นหยวกแล้วนะฮะ หยวกเนื่องจากหยวกมีใยนะฮะ ธรรมดาเราจะมีไม้ปั่นเป็นรูปของสามเหลี่ยมประมาณนี้มีด้ามนะครับวนๆปั่นเอาเยื่อเอาใยออกนะฮะ ทีนี้ไม่มีเมื่อวันนี้ไม่ได้ทำก็เอาข้าวเกรียบก็ได้นะฮะวนๆ นี่ฮะจะมีใยๆติดกันเส้นใยนะฮะ ครับเราก็จะใช้ตะเกียบวนไปครับ เพื่อม้วนเส้นใยออกมา ให้ติดนี่ครับติดมาแล้ว เพราะเส้นใยนี้เวลาทานจะได้ไม่ติดคอนะ ทำจนกว่าจะไม่เจอใยนะฮะ
ครับสำหรับถั่วเหลืองที่เราคั่วนะฮะ จนเหลืองแล้วก็นำไปแช่น้ำนะฮะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะแล้วก็จะมันตำต่อนะครับ คือแช่ให้นิ่มนะฮะ ก็โขลกประมาณนี้นะครับ
ครับตอนนี้วัตถุดิบสำหรับแกงหยวกกล้วยก็พร้อมแล้วนะครับ หยวกกล้วยก็ทำการหั่นเรียบร้อยล้างน้ำเรียบร้อยนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้แช่ด้วยมะนาวนะฮะ ก็นำไปล้างแล้วก็นำมาแช่น้ำต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นกะทิสดนะฮะเป็นส่วนหัวและหางนะครับ นี่คือพริกแกงส้มครับ พิเศษหน่อยคือเติมหอมกระเทียมเข้าไปตลอดจนตะไคร้นะฮะ แล้วก็ใส่ปลาย่างเข้าไปครับนะฮะปลาย่างป่น หมูสามชั้นสับครับ ใบชมครับ เด็ดล้างน้ำเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นส่วนของใบชะพูนะฮะล้างน้ำเด็ดครึ่งเลยนะฮะ นี่คือถั่วเหลืองซีกนะฮะเอานำไปคั่วแช่น้ำเสร็จแล้วก็นำมา ใส่ตะแกรงให้แห้งแล้วก็นำมาตำอีกทีนะฮะ ครับทุกอย่างพร้อมแล้วครับตอนนี้สำหรับเมนูแกงหยวกกล้วยนะฮะ ก็จะไปเริ่มทำเมนูกันเลยนะครับ เราจะเริ่มทำเมนูกันเลยนะครับนำกระทะตั้งไฟครับ ครับก่อนอื่นเราจะเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะครับเพื่อผัดพริกแกงนะครับ เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันก่อนครับ หัวกะทิแตกมันแล้วครับนำพริกแกงลงไปผัดนะครับ ผัดพริกแกงจนมีกลิ่นหอมแล้วครับนะฮะ เราก็จะนำ หมูสามชั้นลงมาลงต่อครับหมูสามชั้นที่เราสับไว้นะฮะ ครับได้เข้ากันดีแล้วนะขยี้ให้หมูสามชั้นแตกๆนะครับ เมื่อผัดสามชั้นกับพริกแกงได้ที่แล้วเราก็จะ นำมาลงในหม้อฮะนี่เป็นหม้อนี้เป็นหม้อหางกะทินะครับหมูสามชั้นลงครับนะฮะ หมูสามชั้นที่เราผัดไว้เนาะ ลงไปครับ หลังจากใส่หมูสามชั้นที่เราผัดกับพริกแกงลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ นำหยวกกล้วยลงไปเคี่ยวเลยนะฮะ แล้วก็จะเคี่ยวหยวกกล้วยไปเลยนะครับ แล้วค่อยปรุงรสครับ เราจะตามด้วยถั่วที่เราตำมาเลยนะครับ เพื่อให้น้ำข้นๆนะครับ หยวกก็สุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปรุงรสเลยฮะ ก่อนอื่นเราจะใส่กะทิที่เหลือก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บสัก 1 ช้อนนะฮะ น้ำปลาสัก 2 ช้อนนะครับ ตามด้วยคนอร์ผงครับ คนอร์ผงสัก 1 ช้อนก่อน คนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะครับ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ครับ ยังไม่ได้ เติมหวานสักประมาณครึ่งช้อนนะครับ ค่อยๆ ปรุงนะครับ เอาเค็มอีกนิดครับ แต่ปลาฮะ ปลาสัก 2 ช้อน คนอร์อีก 1 ช้อนชานะครับ ชิมรสชาติกันต่อนะครับ ตอนนี้รสชาติก็ได้แล้วนะครับ หยวกก็สุกดีแล้วครับ เราก็จะใส่นี่เลยฮะ ใบชะพลูครับ ใส่ใบชะพลูลงไป ใส่ใบชะพลูไปแล้วก็เคี่ยวสักแป๊บนึงนะครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ หลังจากใส่ใบชะพลูแล้วก็จะใส่ใบชะอมลงไปเลยครับ ครับ เป็นอันเสร็จครับ สำหรับแกงหยวกกล้วยนะครับ แกงหยวกกล้วยสีสันน่าทานไหมครับ เมนูง่ายๆนะครับ วัสดุก็หาง่ายนะครับ มีเกือบทุกบ้านในชนบทเนาะนะครับ เมนูแกงหยวกกล้วยครับพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ สีสันน่าทานไหมครับ ก็ลองไปทำทานกันนะครับสำหรับคลิปนี้นิดวีแฟมิลี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ bye bye ครับสวัสดีครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ